สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นแบบ random อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ คลิปนี้นะคะ random ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้สำหรับผู้ที่ได้มาชมคลิปนี้นะคะ ข้อความข่าวสารนี้จักรวาลอาจอยากส่งถึงคุณนะคะ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อสิ่งสำคัญของคุณนะคะ ที่จักรวาลอยากบอกคุณนะคะ เป็น energy พลังงานบวกนะคะ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับนะคะ เราจะเปิด10ใบนะคะ โดยใช้ไพ่แม่มดวิชี่นะคะเดวิดคอซี่นะคะ อีกสำรับหนึ่งนะ โอเคอะเรามาดูกันเลยนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ การอ่านเป็นการอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ ข้อความข่าวสารนี้อาจจะสะท้อนนะคะ ถึงตัวคุณโดยเฉพาะก็ได้นะคะ เราจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งสำคัญ จักรวาลอยากบอกอะไรตัวคุณนะคะ เขาบอกว่า คำพูดของผู้อื่นนะคะคำพูดของผู้อื่นนะคะ ในทางนะคะไม่ดีในทางบูลลี่หรือในทางอะไรก็แล้วแต่นะคะคำพูดนะคะของนะคนอื่นบุคคลอื่นไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะคะความรักคนรักนะคะหรือเพื่อนนะคะหรือเจ้านายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำให้เรารู้สึกนะคะ ไม่มีความสุข นะคะ รู้สึกเหมือนว่า คำพูดของเขานะคะยังคอยตอกย้ำนะคะยังทำให้เราเจ็บปวดนะคะทำให้เราเสียใจนะคะทำให้เรารู้สึกหนักเหนื่อยหรือเรานะคะไม่สามารถนะคะทำอะไรตามความต้องการของเราได้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ กั้นพลังงานความสำเร็จของตัวคุณนะคะคุณเป็นคนที่เก่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะความรักความสัมพันธ์นะคะหรือการสร้างโปรเจกต์ใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณเป็นคนที่เก่งคุณมีความอดทนนะคะอย่าให้เสียงนะคะคำพูดของผู้อื่นที่เคยดูถูกคุณที่เคยบูลลี่คุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคำพูดนะคะดูถูกเหยียดหยามของผู้อื่นมีอิทธิพลนะอยู่นะในจิตใต้สำนึกของคุณทำให้คุณนะคะไม่ประสบความสำเร็จทำให้คุณไม่กล้าเริ่มต้นที่จะลงมือทำนะคะคุณเป็นคนที่เก่งกว่า ที่ตัวคุณคิดนะ energy พลังงานอันนี้อาจจะเป็นข้อความที่สะท้อนนะคะเฉพาะ ตอนที่คุณมาฟังข้อความนี้ในคลิปนี้นะคะโดยเฉพาะก็ได้เช่นกันนะคะนะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะคะ แม่มดวิชี่นะคะไพ่แม่มดวิชี่บอกว่านะคะ 8ไม้เท้าเห็นไหมคะ ความสำเร็จนะคะความมุ่งมั่นนะคะ การที่เราอยากจะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเขาบอกว่าสถานการณ์ไม่ต้องลังเลใจนะคะ อย่าฟังเสียงในหัวของเราที่นะคอยดูถูกตัวเราเองด้วยเหมือนกันหรือคำพูดของผู้อื่นที่เคยดูถูกนะตัวเราไว้เอาคำพูดตรงนี้นะคะมาย้อนคิดมาฟังอยู่ในหัวหรือเสียงในหัวของเราอ่ะอย่าให้มันมีอิทธิพลนะคะทำให้เราทำไมคะไปไม่ถึงเห็นไหมคะเขาบอกพยายามนะคะอีกนิดเดียวเห็นไหมคะ7ไม้เท้ามันเป็น8ไม้เท้านะคะ นะคะอย่าฟังเสียงคนรอบข้างนะตัด นะคะตัดพลังงานนะตัดพลังงานพวกนั้นออกไปนะคะ นะคะ เขาบอกว่านะคะ intuition นะจิตใต้สำนึกของคุณนะคะที่นะคะทำไมคะ นำมาสร้างสรรค์ผลงานนะคะความสำเร็จให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวคุณนะคะ ว่าคุณสามารถเริ่มต้นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักความสัมพันธ์นะคะคุณนะคะมีพรสวรรค์ มีพรสวรรค์ทำไมคะในตัวของคุณนะคะหามันให้เจอหามันให้พบนะคะทำไมคะเพื่อสร้างความสำเร็จสร้างงานสร้างเงิน นะคะคุณจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้นะคะใช้ชีวิตนะคะที่มีความสุข จากนี้ไปนะคะจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะการมีความสุขนะคะการมีความสุขอะไรเช่นเรานะโดนใครบางคนที่ทำงานไหมนะคะกดเราไว้ข่มเราไว้ตรงนั้นน่ะมันเป็นสถานที่ของเราจริงๆไหมให้เราถามตัวเราเองนะคะจากนี้ไปนะคะNew Moon เนี่ยวันพระพรุ่งนี้ New Moon รอบใหม่ราศีพิจิกนะคะเขาบอกว่าจิตวิญญาณ intuition จิตใต้สำนึกลึกๆของเราสิ่งที่เราต้องการที่เราต้องกลับไปค้นลึกๆๆในใจของเรานะคะให้เราถามตัวเราเองนะคะที่เราอยู่ที่ทำงานนะคะ ความสัมพันธ์ครอบครัวเดิมของเรานะคะหรือคนรักนะคะงานความสัมพันธ์นะคะครอบครัวเดิมfamily นะคะครอบครัวคนรักนะแล้วก็ครอบครัวเดิมนะคะงาน นะความสัมพันธ์เพื่อนด้วยก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่นะคะให้คุณตอบตัวเองว่าคนที่อยู่แวดล้อมเรานะเขานะกดเราสนับสนุนเราหรือ support เรานะ support นะนะ คนที่นะคะ จะร้องไห้ร่วมไปกับเราอ่ะมันมีหลายคนได้นะคะ ความเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเช่น เพื่อนเสียใจเราเสียใจเราร้องไห้ร่วมกันแต่คนที่นะคะจะเห็นคุณประสบความสำเร็จนะคะแล้วเขาหัวเราะยินดีไปกับคุณด้วยโดยที่นะคะไม่ได้รู้สึกคิดทำไมคะยินดีแบบจริงๆอ่ะยินดีแบบจริงใจนะคะเมื่อคุณประสบความสำเร็จนะคะเมื่อคุณได้ดีที่ในบริษัท เมื่อคุณเป็น The Star เมื่อคุณเป็น top ขึ้นมา ใครที่จะหัวเราะหรือยินดีกับคุณด้วยใจจริงนะคะ มีไหมนะให้ถามตัวคุณเองตรงนั้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนกำลังลังเลใจว่าฉันจะไปซ้ายขวาหน้าหลังนะงานประจำนะคะหรืออะไรสิ่งที่เราต้องการนะคะ ทุกคนนะคะในที่มาฟังคลิปนี้คุณกำลังจะเริ่มต้นอะไรที่มันเป็นความสุขจริงๆของคุณนะคะ งานที่คุณอยากจะทำจริงๆมันคืออะไรนะคะ เป้าหมาย passion การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข การที่เราไม่ต้องโดนกดนะคะ ความอิสระทางชีวิตจิตวิญญาณ เราอยากจะสรรสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งนะคะจิตวิญญาณของเรามันอาจจะเรียกร้องมานาน แต่เราไม่เคยทำมัน เรากลัวเราหวาดกลัว เพราะเสียงคนอื่น เสียงผู้อื่นจาก Family เดิมของเรา เสียงจากเพื่อนเรา เสียงจากคนรอบข้างที่มันว่าเราไม่ได้เรื่อง เสียงจากตัวเราเองที่คาดหวังว่าฉันจะต้องดีกว่านั้นวันนี้แต่นะ เป็นเสียงที่นะ ทำไมคะทำร้ายเราไว้ทำให้เรานะไม่กล้าเริ่มต้น กลัวไม่มั่นคง กลัวความเปลี่ยนแปลงนะคะ กลัวหวาดกลัวนะคะ อยากจะไปข้างหน้าแต่นะคะสองจิตสองใจอดทนอยู่ตรงนี้แหละนะคะมันดีอยู่แล้วนะคะ มันจริงหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องตอบหมอแจนนะ ตอบตัวคุณเองนะคะ คลิปนี้เป็น energy ที่บวกมากนะคะ ส่วนใครนะคะ ข้อความข่าวสารเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่พูดเนี่ยนะคะยังไม่หมดนะ คือที่พูดไปเนี่ยนะอาจจะสะท้อนนะในจิตใต้สำนึกลึกๆของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะ คุณต้องตอบตัวคุณเองนะคะ ไม่ได้ตอบหมอแจนนะ โอเคไหม เพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่คุณนะคะที่จักรวาลอยากจะบอกคุณที่ชมคลิปนี้นะเขาเจาะจงว่าคุณจะฟังคลิปนี้ แล้วคุณนะคะจะได้รู้นะคะอะไรที่มันลึกระดับจิตวิญญาณมันดีฟมันลึกที่คุณรู้สึกว่าฉันเหนื่อยมากเลย ฉันต้องเหนื่อยตลอด ฉันต้องโดนแบบนี้ ฉันอดทนมาเยอะนะ ฉันจะไปสีดำหรือฉันจะไปสีขาว แต่ฉันก็ทำไมคะ ฉันกลัวไม่มั่นคง ฉันมีความกลัวนะคะ นะก็บอกว่าทำไมคะนะคะอะไรที่เราเริ่มต้นหรืออะไรที่เรามีความสุขมันใช่ไหม มันมีได้นะเนี่ย เห็นไหมคะ Universe มาเนี่ย The Universe เนี่ยไพ่ใบนี้นะเห็นไหม The Universe เนี่ยไพ่ใบนี้คือเห็นไหมคะ สังเกตนะคะไพ่แม่มดที่ทำไมคะหลั่นล้านะหลั่นล้าเห็นไหมคะหลั่นล้านะหลั่นล้าแบบมีผีเสื้อยิ้มแย้มเห็นไหมคะ เหมือนแบบอุ้ย happy ending นะคะแล้วมันก็ลิงก์ไปกับไพ่ข้างบนคือ ม้าศึกอ่ะคุณคิดว่าม้าศึกทำไมคะอดทนไหมเหนื่อยไหมหนักไหมพูดได้ไหมไม่ได้นะเหนื่อยอดทนแต่ข้างในใจเซนซิทีฟไหมใช่ไม่ไหวแล้วกูนะคะ กำลังลังเลตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเขาบอกว่าจริงๆอะนะคะการใช้ชีวิตไม่ว่าทำงานความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่จำเป็นต้องเหนื่อยขนาดนั้น มันมีความสุขได้แต่เราอาจจะ บางคนไม่อยู่ไม่ถูก ที่ถูกทางถูกเวลานะคะถูกความสัมพันธ์ถูกคนอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนถูกไหมที่ทำงานเราถูกกับเราไหมหมายถึงว่าเราอยู่ถูกไหมเราตอบตัวเราเองไม่เราไปถามใครนะ ที่ทำงานนี้มันใช่หรือเปล่าจริงไหมฉันมีความสุขที่จะไปทุกวันไหมหรือฉันได้เงินเยอะจริงแต่ฉันแม่งไม่มีความสุขเลยหรือยังไงนะคะถามตัวเราเองนะคะความรักความสัมพันธ์ที่เราคุยที่เราคบอยู่มันดีไหมเพื่อนเราเนี่ยมันคอยจะแทงข้างหลังเราตลอดไหมหรือมันสนับสนุนเราวะหรือมันยังไงอะไรอย่างนี้นะคะให้เราตอบตัวเราเองถึงเวลาความเปลี่ยนแปลงมาแล้วเนี่ย บอกแล้วเนี่ยดาวมฤตยูจะเปลี่ยนผ่านแล้วนะคะคิดนะคะให้ดีคิดวิเคราะห์ให้ดีๆนะคะโอกาสมันมาแค่แวบๆนะหมดไปนะคะบอกเลยถ้าใครไม่ทำนะคะ นะคะบอกเลยนะสถานการณ์นะคะ นะคะเขาบอกว่า6เหรียญ นะเห็นไหมคะอยู่บนหน้าผาตกลงมานะบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมคะจะถึงและจะได้และยังไม่ได้นะคะ บางครั้งทำไมคะเราทำงานมีคนขโมยผลงานเราอีก นะมันสมองเรา เราเป็นลูกน้องแต่พอเราพูดไปหัวหน้าไปได้หน้าได้เงินเดือนได้ตำแหน่งเราไม่ได้นะคะ ก็คิดพิจารณานะคะเอานี่8ไม้เท้าเห็นไหมคะ ความสามารถพิเศษของพวกคุณนะคะแต่ละคน intuition the moon เนี่ยมันแบบว่าความสามารถพิเศษของคุณที่ในแต่ละคนจะมีไม่เหมือนกันทำไมคะมันจะสร้างงานเนี่ยเห็นไหมสร้างงานสร้างผลงานทำให้คุณมีความสุขจักรวาลบอกว่าถึงเวลาแล้วเนี่ย ถึงเวลาที่คุณจะทำงานที่มีความสุขอ่ะ นะคะอย่างเช่นบางคนร้องเพลงเพราะมากเลยอ่ะร้องเพลงนะทำคลิปลง YouTube ร้องเพลงก็มีคนเข้าไปเห็นไหมคะมีคนเข้าไปชม ซื้อกีตาร์ดีดร้องเพลงบางคนทำไมคะวาดรูปสวยอ่ะก็วาดรูปไปโห วันนั้นหมอแอบไปดูคลิปต่างประเทศวาดรูปอ่ะ ดอวิ่งอะไรเงี้ยโอ้โห54ล้านโอ้โหให้ตายเหอะ54ล้านวิวเงี้ยโอ้คนติดตาม10ล้านโอ้โหเป็นลมเลยแค่100กว่าวิวโอ้ เฮ้ยแค่100กว่าวิดีโออะไรวะนั่นอ่ะโอ้แบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้พระเจ้าแป๊บเดียวโหแบบเงินแบบเฮ้ยมาจากไหนวะเพียบไปหมดเลยเงี้ยเห็นไหมคะ3ถ้วยเนี่ยเห็นไหมคะมีความสุข3ถ้วยเฉลิมฉลองมีความสุข1เด็กถือไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ใครบางคนกำลังจะตัดสินใจแหละตอนนี้กำลังรู้สึกเหมือนถึงได้มีคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่พระพิฆเนศสิว่า พระพิฆเนศนะคะไพ่พระพิฆเนศเนาะ สิ่งสำคัญนะคะของคุณที่จักรวาลอยากจะบอกพวกคุณนั้น คืออะไรบ้าง อันนี้เอาเป็นคลิปพลังงาน energy บวกนะคะ ดีไลท์นะคะ โอ้ฉายแสงไหม ดีไลท์นะคะนะคะ เหมือนว่าถึงเวลาที่เราจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะถึงเวลาที่ มันเหมือนแบบ ถึงเวลาที่เราจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ใครบางคนอาจจะทำงานบริษัทในรูปแบบที่รับราชการก็อาจจะมีความมั่นคงอยู่แล้ว แต่เราอาจจะไปทำอะไรอีกสักหนึ่งงานหรืออะไรก็ได้ที่เราสนใจนะคะ โอ้ ไพ่ใบนี้นี่นะคะ เห็นไหมคะ มันเป็น energy ที่แบบดีมากๆเลยอะ่ะ แสดงว่าคุณต้องจะได้รับความสำเร็จนะคะ งาช้างนะคะ งาช้าง อันนี้นะภาษาอังกฤษไม่กล้าอ่าน กูอ่านผิดนะคะ เห็นไหมคะ สิ่งที่สำคัญเนี่ยเราจะได้มัน นะคะ ถ้าเราทำนะคะ ความสำเร็จนะ เนี่ยไพ่อีกใบหนึ่งคุณดูสิเนี่ย ไกเดียนเนี่ย เห็นไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หรือจักรวาลของคุณ หรือ ครูบาอาจารย์ หรือ เนี่ยสายยานเนี่ยนะคะ พระพิฆเนศแม่อุมาเนี่ยพระศิวะอะไรพระศิวะเทพนะคะไกเดียนเนี่ยเปรียบเหมือนเราเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมเปรียบเหมือนเราเป็นลูกหลานท่านเห็นไหมคะเราอธิษฐานเราขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือท่านอยากไกเดียนนะท่านให้พรเห็นไหมคะเนี่ย ให้ความสำเร็จนะคะดลจิตดลใจให้พวกคุณอะได้มาชมคลิปนี้เห็นไหมคะดีไลท์ แสงสว่างหรือความสำเร็จหรืออะไรของเราอะที่เราอะมันมีอยู่ในตัวเราแสงเราแสงเราที่มีอยู่ในตัวนะคะนะคะเนี่ย มันก็เข้ากับอันนี้เห็นไหมคะ8ไม้เท้าเนี่ยนะงานนะงานเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เราจะทำมันขึ้นมานะคะสู่ทำไมคะสู่ชื่อเสียงสู่ความสำเร็จ นะคะ งาช้างเห็นไหมคะเนี่ย สิ่งนี้คือมันเป็นสิ่งที่มันเหมือนว่าเราได้รับความสำเร็จเราได้รับชัยชนะสิ่งที่มีค่านะคะเราทำมันได้หรือ ค้นพบมาคุณจะค้นพบนะค้นพบเจอสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นพรสวรรค์ของคุณเป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำมันหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้ไกด์เดียนนะ มันอาจจะหมายถึงว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณไกด์คุณแล้วจักรวาลได้บอกคุณคุณปิ๊งแวบอะไรขึ้นมาหรือ ตัวคุณน่ะนะคะจะต้องทำไมคะ guideline หรือ guidance ช่วยเหลือคนอื่นผู้อื่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นคล้ายๆแบบนั้น นะมันจะเป็นไปในทำนองนั้นเหมือนว่าถึงเวลาที่เราจะต้องทำตรงนี้ นะคะเพื่อผู้อื่นทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ นะ Divine Support นะนะคะก็คือ Divine Support ก็คือ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ support คุณอยู่นะ พลังงานโอมใครบางคนก็นับถือพระพิฆเนศแหละนะพระอุมา หรือเพิ่งไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาเพิ่งไปไหว้มาเนี่ยนะมีคำว่าโอมขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมคะ Divine Support นะ ท่านนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ support หรือจักรวาลนะคะก็นะเขาเรียกอะไรอะคอยสนับสนุน support support พวกคุณอยู่แล้วที่ได้มาชมคลิปนี้นะคะ นะ บางคนนะคะที่ได้ฟังคลิปนี้จบนะก็อาจจะเข้าใจเนาะเพราะว่าหมอจะถามว่าพวกคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้รู้สึกได้รับพลังงานหรือเข้าใจไหมที่จักรวาลสื่อสารหรือที่หมอแปลไพ่ไปเนาะเนี่ยเป็นไพ่เห็นไหมคะunderstanding เนาะเข้าใจนะคะคุณมองเห็นเป้าหมายได้ชัดเจนหรือคุณ เข้าใจว่าความสามารถพิเศษของคุณจิตวิญญาณคุณเรียกร้องสิ่งใดที่มันเป็นความสุขที่มันเป็นความเก่งเฉพาะบุคคลนะความเก่งกาจของคุณความเก่งในตัวของคุณเองอะจิตวิญญาณลึกๆของคุณมันเรียกร้องสิ่งนี้ที่คุณอยากจะทำที่คุณอยากจะเป็นไม่ว่าวาดรูปแต่งนิยายอะไรเล่านิทานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเก่งนะคะร้องเพลงเล่นกีตาร์หรือซ่อมรถหรืออะไรทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกเหมือนว่าเอ้ยฉันอยากทำทำแล้วมีความสุข อาจจะไม่ได้เอางานประจำก็ได้งานประจำเราทำอยู่แต่เราอันนี้เราทำเพิ่มเราทำเสริมเพื่อนะความสุขเพื่ออะไรก็แล้วแต่เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นแชร์ประสบการณ์แบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะเห็นไหมคะ บางคนบอกว่าเอ้ยตำส้มตำอร่อย แบบนี้ไหมฉันตำแบบนี้อร่อยลองอย่างเงี้ยเราก็ทำคลิปลงไป YouTube ปรากฏว่าโอ้โหคนดูเพียบเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันเป็นแบบนี้อันนี้คือหมอแค่ยกตัวอย่างนะคะเป็น guideline เนาะ understanding เนาะบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่ชัด มีความลังเลใจนะคะพวกคุณก็นะคะจะเข้าใจได้คมชัดมากขึ้นนะคะเห็นไหมคะดวงตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยมองคุณอยู่นะคะคอย support คอย guideline คุณให้คุณสำเร็จคือเหมือนแบบมีลู่ทางมีช่องทางมีแสงสว่างนำทางจิตวิญญาณพวกคุณอยู่นะคะใครที่ได้มาชมคลิปนี้หรือใครที่ได้ Subscribe channel ของหมอเจนอยู่อย่างนี้นะคะเราก็จะได้เห็นเป้าหมายเราได้ชัดเจนนะคะดวงตาที่ใกล้ขนาดนี้นะคะเนาะ อันนี้เป็น energy ที่ ดีมากๆเลยนะคะหมอบอกเลยนะ น่าจะประมาณนี้เนาะคุยสัก20นาทีนะคะตามที่หมอตั้งใจเนาะนะคะ บางสิ่งบางอย่างแหละนะคะคุณจะทราบเองแหละว่าที่หมอพูดไปทั้งหมดนั้นมันคืออะไรสิ่งใดใครทำไมอะไรยังไงนะคะคุณรู้นะจะได้คำตอบของตัวคุณเองนะคะเนาะส่วน ท่านใดนะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอเพื่อ guideline การใช้ชีวิตนะคะ1-6 เดือนนี้นะคะ599 บาท30 นาที add ไลน์มาเราให้เบอร์บัญชีไปคุณก็โอนยอดมาเลยแล้วเราก็ จะนัดคิวให้คุณนะคะ เวลาที่ถึงเวลาโทรคุยเราจะเพิ่มคุณเป็นเพื่อนแล้วเราก็จะโทรหาคุณเองนะคะ ไลน์ของหมอเนี่ยโทรเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าหมอไม่ได้ให้โทรเข้านะคะ เพราะว่าเวลาเราติดต่อเกี่ยวกับ คุยเกี่ยวกับเรื่องดูดวงเนี่ยเราจะพิมพ์เป็นข้อความก่อนพอส่ง บัญชีเสร็จคุณโอนยอดเสร็จคุณก็ส่งสลิปมาแล้วเราก็จะนัดว่ากี่โมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จเรียบร้อยถึงเวลาแล้วเราก็จะเพิ่มเพื่อนแล้วเราก็จะโทรหาคุณนะคะนะเพราะว่าไม่สามารถที่ใครโทรเข้าเพราะว่า เวลาที่คุณโทรมาอย่างเงี้ยเราก็อาจจะคุยกับลูกดวงคนอื่นอยู่นะคะเราใช้สายเราก็เลยตั้งว่าไม่สามารถโทรเข้าได้นะคะไลน์นะคะ ใช้เป็นพิมพ์ข้อความนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาราคาของหมอไม่แพงหมอบอกแล้วนะคะ30 นาที599 บาทส่วนท่านใดที่อยากซื้อโปรโมชั่นนะคะ จะเก็บไว้3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือนก็ได้นะคะจ่าย 2,000 บาทนะคะดูได้4 ครั้งนะคะจะเดือนละครั้งก็ได้นะคะหรือจะคุยทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ก็ได้แต่โปรโมชั่นนี้นะคะของหมอปกติจะเปิดแบบปลดล็อกชีวิตจิตวิญญาณเช่นคนมีปัญหารู้สึกเหมือนว่าชีวิตจิตวิญญาณฉันสับสนวุ่นวายมีความรักก็ไม่ดีนู่นนี่นั่นชีวิตรู้สึกเหมือนหาทางออกไม่เจออะไรอย่างเงี้ยก็คุยนะคะเพื่อเป็นแนวทางเพื่อให้เราเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ นะคะถ้าหายดีแล้วเราก็คุยเรื่องอื่นได้นะเช่นธุรกิจงานอะไรอย่างเงี้ยลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยได้ทุกเรื่องนะคะก็ 2,000 บาทส่วนท่านใดที่อยากจะสนใจ จัดเลขมงคลนะคะเลขมงคลเนี่ยดีนะหมอบอกเลยนะสิ่งแรกๆเลยอะนะคุณจะเจอช่องทางลู่ทางหรือเงินเนี่ยจะมาก่อนและเราจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะที่ดีมา support เราบางคนก็โชคดีถึงได้เจอคนต่างชาติได้เจอแฟนได้เจอความรักที่ดีได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะบอกเลยบางคนไม่เคยมีเงินล้านเราก็มีเงินล้านบางคน7 ล้าน5 ล้าน10 ล้านนะคะก็ได้เลขมงคลแค่599อ่ะสมมุติถ้าเราซื้อหวยถ้าเราไม่ถูกปีหนึ่งอ่ะเราไม่ได้สักบาทเลยนะคะแต่ถ้าได้เลขมงคลอ่ะนะคะบางคนก็ถูกหวยเลย5 ใบ10 ใบหรือ1 ใบหรือถูกลอตเตอรี่หรือบางทีเราไปจับรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำธุรกิจอันเนี้ยเราก็ได้เงินคืนแล้วเราก็ได้กำไรนะคะบางคนขายของไม่ดีหรือลูกดวงมันไม่มันดูดวงหรืออะไรพอได้เลขมงคลไปมันก็มันดีขึ้นนะคะ599หมอบอกเลยนะเลขมงคลหมอดีมากเลยนะคะแล้วก็ราคาไม่ได้แพงนะขอคนที่พร้อมโอนนะคะที่แอดไลน์มาเนาะแล้วก็เชื่อมั่นและศรัทธานะคะ สิ่งดีๆนะที่นะคะ ใครที่ติดตามนะคะหรืออยู่กับหมอแจนเนี่ยก็อยากให้สิ่งที่ดีๆให้อยากให้ได้ไปนะคะ โอเคเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะอย่าลืมมาเอาเลขมงคลไปนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ